เนี่ยทีมรัก ใช้เซนเนลงแรง พร้อมกองหลังตัวใหม่ที่กูได้มา มันอ่านว่าอะไรวะ
มูริโล
มูริโลอะ ค่าพลังมันเวอร์จัดนะดูเลย
แต่
101อะมึงไป101ได้ไงกูงงว่ะ
มันเป็นกองหลังที่
ในทอยด้วย เกมรับแม่ง
ยิงไกลดีเปิดบอลแม่น
เกมรับนี่โหดีจัด แน่นๆนะ90บวก
เปิดบอลแม่นเนี่ยนะยิงไกลดีด้วยนะ
นี่เนี่ยประเด็นคือแม่งตรงนี้แหละมันวิ่งเร็วอะ80บวก
เร็วดีแต่ปัดบอลดีด้วยตัวเนี้ย
ยิง74
โหจะเข้าบอลนะกู
พายเข้าความแข็งแกร่ง90
ติดตามมันนี่อยู่
balance เยอะด้วย stamina เลย89เยอะอยู่นะ ลูกกลางอากาศก็ดี heading making pass man marking อุ้ย skill กองหลังครบเลยเนี่ยเช่นนี่มันเป็นตมนะผมว่านะ นั่นดิ stat ข้างนอกมันแค่1แค่94เอง แต่พอมา boost ลงทีมแม่ง101ใช่วะ นี่ต้องเอาไปทดสอบในแรงนะ มันจะโหดสมขาหลังหรือเปล่า นอน ในห้อง
ว่าไง
เจอ AC มิลานมาเฮ้ย เห็นไหม
นอนโต๊ะกันนะ
เอาเสื้อแดงให้กูมึงเอาเสื้อขาวไว้ครับ เฮ้ย AC มันต้องเสื้อเรื่องเลย เอาเสื้อเรื่องไว้ได้มองง่ายๆหน่อย แต่กูแยกไม่ออกอะ ไอ้เหี้ยมูริโลกูตรวจสอบหน่อยของร่างตัวใหม่ โอ้โหทีมมันแม่งจัดเต็มจัดเลย epic นะน่ากลัวจัดนะตัวใหม่เลย เนต้า106 นะ
เนี่ยเนี่ยบางไอ้
เฮ้ยน
เหี้ยเนี่ยี่
มันเซตสลาตันนี่หว่าจะบอกแล้วมึงมีสลาตันอะ ไม่ใช่วะไม่มีถ้ามันมีมา3ตัวนะเซตสลาตันนะ
ไอ้สัส
วิจินยาร่างนี้แต่ร้อยวะยังไม่ได้อัพเลย
กูเรียกแม่งของแท้ล้างไหน
ไม่วันไม่วัน
ล้างไหนก็ของแท้
เดี๋ยวกูตั้งเลย ถ่าย marking ไว้
เออกูเล่นกูก็ถ่ายมันไง
ถ่ายมียาไว้อะมียามันผิวว่ะ
มันผิวดีแล้วมันก็ห้าช้อง
โอเค อ่ะ
ไอ้เหี้ย
คืออะไรอะทำไมมูริโลกูมันไม่หัวตั้งอะ เพิ่งจะอาทิตย์แรกมันมีหัวตกนะ นี่เป็นเพราะในเกมบางเกม
A torcida virou um mar de emoção e cores, um belíssimo espetáculo.
บางทีมคนสนตีเลย เฮีย มาดิ โอ้โหเอาเฮียผม มาถึงมาเล่นกูแล้ว
Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui.
นั่นไง มูรินโญ่
Bom, se você pensar que Andrea Pirlo marcou tanto o futebol que tem gente que fala uma função do Pirlo, né?
มูรินโญ่ เจอกูกดดันเลย
Acho que não tem como não destacar esse homem.
<coughs> มูรินโญ่กูกดดันนะ แรงบอลออกเลย
Interessante, Milton, que ele não começou nessa função no começo de carreira.
แต่กูจะวิ่งเคอร์ เลอร์ให้ลองไง
Ah, sim, ele começou como 10, né?
สัสเนี่ย อุ้ย
10 mesmo, eventualmente um falso 9, foi recuando para ser segundo atacante, um meia, um volante, virou cabeça de área, aquele regista retrato, o cara que armava o time
โอ้โหมาเตสกูจะวิ่งแซงว่ะ หักหลบอย่าง นี้ เข้า มือจริงมาติตูต้าเนี่ย
a partir dos zagueiros. E poucos armaram com tamanho brilho e tamanho.
จังหวะนี้บิดเคอร์เลอร์
Que beleza!
Se afobou um pouquinho nessa conclusão.
ถือว่าได้ลุ้น คริสเตียนอาบาลติ ไม่เคยเห็นชื่อเสียงเรียงนามเลยตัวเนี่ย
อืม เข้าอันนี้กันเขาระเบิดกันสะพาน
ตั้งแต่6 โมงเย็นแล้ว กูรำคาญมากเว้ย
Chegou rasgando e roubou a bola.
ปาริซอน
Iniesta.
ไอ้ที่มาโอ้ย
Odo.
บุสเกต มูยินโญ่โอ้โห
Iniesta.
มูยินโญ่ไม่ช่วยกูเลย
Parece que ele não queria arriscar.
Retomou a bola e vai atacar de novo.
ไอ้กะทิ คานจริงๆไง มากส้นตีนเนี่ย
Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas pro gol.
ชื่อนะ
A defesa não tá deixando o cara dominar e girar para finalizar.
ไอ้กะทิ อ๋อ ปั่นของโค้งนี่โอ้โหเซฟได้ไง นำไปก้อนหนึ่งมันเลสดูเมสซี่กู
Ele aproveita a chance de abrir a contagem aqui no estádio.
ตักยันด้วยนะ สุดไปละ เมส
ใคร
O goleiro foi heróico.
ซี่กับนออัพมุลเลอร์
Nesse lance, ele não tinha o que fazer.
ถ้าได้ใจมันก็เท่อะ
Se não dá para encaixar, pelo menos, sei lá, joga para escanteio, né?
ต้องขันมากไอ้สัส
O Liverpool R sai na frente.
มึงดู Efootball
Bom, isso pelo menos dá a vantagem de poder controlar o
เฮ้ย
เฮ้ย
ritmo da partida.
มาติดกูโชบได้ อย่างนี้โอ้โหใจไม่ดี
Boa hora para dar uma desacelerada.
บอลดีเกินเลย
Ada.
มุลเลอร์กูนี่โหเติมเกมดีจัด
O Liverpool tá jogando na base do lançamento, hein?
เสียอย่าง เดียวละแม่งวิ่งช้าไปหน่อย
A defesa adversária vai ter que ficar ligada.
เดวิด
É, um segundo de bobeira pode custar caro.
ไม่เป็นไรตั้งประตูไป
É aquela coisa, né? Tem que ficar de olho no seu jogador e não na bola.
แปะไปดิโหไม่ถึง
Exatamente.
กูจะหาช่องบิดเคลเลอร์เนี่ย โอกาสสูงมาก
Son.
ที่จะเข้า
Chegando na marca dos 30 minutos. Tentou o passe.
มูยินโยมาช่วยหรือว่ามูยินโย
Vila.
ต้องให้ถึงมือโทนี่กูตลอด
Manda direto para a ala.
โทนี่ดำ อะ
โอ้ยเดทอยกับเดทอยคู่กัน
เอ้ย ปั่นทองโค้ง
Ele vai chuta.
ไอ้เหี้ยมึงนี่เอิญ
ยกเลิกดิ
บิดครู
Tem outra chance.
เฮ้ย
Mandou no travessão.
ชนเศร้าใช่ ที่เดี๋ยวไอ้ชิปประตูโคมันเนี่ยเกินอะไรเงี้ย
Afasta o perigo.
สองรอบแล้ว
ประตูของใคร
อาบาลติ
ไอประตูตัวไม่เหรอ
เซฟกูสองลูกแล้วเน่งๆเลยไอ้สัตว์
Miller.
เอ้าแล้ว สอนกูเวอร์อะไรอะ
Não, desse jeito a bola não vai chegar lá não. Meu Deus.
ยังดีกูยังนำอยู่ลูกนึงอะ
Chegou na hora certa.
แต่ประมาทไม่ได้ว่ะไอ้ชิ้นนี้มันตึงว่ะ
O passe não foi bom.
เฮ้ย เมนไว้กูชอบพลาดบ่อยว่ะ เตรียมไป มานั่งสำรองเลยเดี๋ยวกูจะได้
Com esse 1-0 no placar, os jogadores não vão querer arriscar muita coisa não.
ไม่คว้าตัวใหม่ละรอเซ็น สัญญาอยู่
Ainda mais nessa altura do campeonato.
โอ้โห บิดเคอร์เลอ ร์
Vem a finalização.
จ้า
มันเหนียวจัดว่ะตัวเนี้ย
É a chance do contra-ataque.
บอลกลางอากาศ อุ้ยโอ้โหเกือบ ไม่ทัน
Ele já partiu na velocidade. Beckham corta a bola e diz, já comigo.
อุ้ยสัตว์ สไลด์กูอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ โหเจ้าบอลทุเรศจัด
A medida de bola pela direita. O juiz apitou, termina a primeira etapa.
ได้ลูกเดียวอ่ะ กูต้องตบมึงให้ได้สักสาม เมล็ดไอ้สัตว์
Deixa o placar te enganar.
ผมไม่มี โอกาสได้ยิงเลย
Pode ser uma chuva de gols, mas está tudo
ยิงศูนย์ครั้งอะ
jogo aberto.
ต้องโหดขนาดไหนอะ
Esses primeiros 45 minutos
ไม่มีโอกาสได้ยิงนะบอกเลยนะเล่นกับกูอะ
expectativa ou não, Mauro?
Contra fatos, há argumentos
มูลเลอร์
futebol, mas nesse caso não tem o que falar. É o time que mais criou Que mais finalizou, que mais ficou com a bola, mereceu
เฮ้ยเป็นไว้มึงช้าเลยล่ะ
inicial e se mantiver essa pegada, pode até ampliar no segundo tempo.
โยนไปดิ
Tá 1 a 0 até aqui. O segundo tempo promete.
มันคานมากว่ะเฮ้ยมากเห่าจังไง
Mal terminei de falar e a bola já tá em jogo, hein? Vamos em frente.
Me parece ser o momento certo para o time atrair o adversário.
เฮ้ยจังหวะนี้ บิดโค
Bateu! Perdeu!
มันไก่จัด
Eles claramente têm velocidade e disposição para fazer estrago no contra-ataque.
ไม่ได้ลุ้น
Agora eu quero ver como o adversário reage, se tem coragem de jogar mais solto ou não.
มาเลยก็เห่าไม่เลิก อย่างนี้ เฮ้ยกระตุกอะไรล่ะเฮ้ยโอ้โหเน็ตขีดเดียวทั้งคู่เลย
Tava bem ali, tomou a bola.
โทนี่โยนไป ไอ้สวยหมดเลย
Batistuta busca ele na corrida.
โอ้โหจังหวะนี้ซอนเฮอร์มิน ไม่ทันว่ะ
Boa intervenção do zagueiro.
ลูกเดียวก็ถือว่าชนะนะลูกเดียวก็ได้30แต้มนะ
Son.
Acceleration Bird Acceleration Bird
Protegeu bem a bola.
โอ้โหไม่ฟาวแล้ว
E ele acabou entregando a bola. Fez uma jogada para trás.
เฮ้ยชิบหายแล้วมันแทงอะ
60 minutos já de bola rolando.
โอ้โห มูยินโย่แม่งเหนียวอยู่วะ ถือว่าได้โชว์
Apertou a marcação, ficou com ela. Batistuta.
มูยินโย่กูเก็บ2สัตว์
Müller está deixando os adversários preocupados.
ไปเมสซี่ เปิดช่องให้มุลเลอร์กูอย่าง นี้
Vem boa bola.
เฮ้ยอะไรแจ้งเตือนนะเอ้า โอ้โหเขาเฉย อ้าวกูค้างเลยเอ้ามากมายอะ
Gol!
ตอบไม่ทันเลยด้วยโอ้โห
Golaço de Batistuta! Não tem essa de segurar resultado. Eles querem ver gol.
สวย
Não é o gol mais bonito do mundo, mas mostra a importância de estar sempre atento em busca da bola.
แทงอย่างนี้ ตัดสินใจช้าจะ
Ótima antecipação, sabia instintivamente onde a bola estaria e
ต้องโยนนั่น แหละ
เฮ้ย
onde ele precisava se posicionar.
อันตราย โอ้โหไม่ถึงเมสซี่ทีบอลเนี่ย
ทำไมกระตุกอ่ะ
O Liverpool R
สวยเม สซี่
chega aos 2 gols de vantagem no placar.
บิดคู
Tem aquela bobagem, né, Milton, que você adora dizer,
หาช่องเล่น ไม่ได้ ของหลังมันเหนียวใจจังเลย
2-0 é um placar perigoso. Só se for perigoso para quem está perdendo, porque precisa de pelo menos dois para empatar, né?
นี่ไง
Iniesta tenta uma bola enfiada.
อุ้ยโอ้โหหลุดอย่างนี้เลยเหรอ
Chance boa, dá para arriscar.
หลุดเป็นทุ่งเลย
Aí não, tem que jogar lá para frente.
มันจะบิดเคอร์เลอร์กู มันจะบิดเคอร์เลอร์กูใช่ไหมสัส
Beckham.
ฟันมาเถอะ
O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque.
ซอนเฮงมินกูมา แล้ว มันเรียกประตูไหม โอ้โห
Solta a batida!
มันไม่เข้าข้อปั้นเลยเฮีย
A molecada bobeou, era para estar 3-0.
กดปั้นมาแล้วนะไอ้สัตว์
Ele está muito bem desde o intervalo.
บอลแม่งไม่เข้าข้อ
Acho que quer resolver logo a partida.
Que beleza, hein? Para quem será que era o passe?
ไม่ถึงซอน ตัวดีเท่านั้นแหละถ้าฝีมือไม่มีอะ
Boa bola!
ตัวดีเท่านั้นแหละโอ้โหออนโดแม่งแข่ง จริงว่ะ
Ele foi muito bem nessa para roubar a bola.
จะสู้ซอนกู ได้ไงแล้วไม่ทัน
Tentou o drible, mas foi desarmado.
โอ้โหขอบใจเธอมากใจบอลให้กูอย่างนี้ หมุนตัวไปหนึ่งที
Boa metida de bola.
ไม่ฟาว ด้วย
A defesa parou, um ataque com carrinho ali.
Na bola.
สวยสวยสวย
Batistuta.
เฮ้ยโห
O juiz encerra o jogo.
นี่นะจานเป้าไปกูจ่ายพาแล้วด้วยเมื่อกี้
O Liverpool R vai embora com uma vitória nada menos do que merecida.
ตบเด็กกากว่ะ เจอกูตบไปดิ ไม่มีโอกาสได้ ยิงกูเลย
Atuação cheia de habilidade, compostura, autoridade em campo.
ดูสเตตยังไงวะ
Bonito de ver.
โอ้โหยิงกูสู้ครั้งมึง เล่นยังไงเนี่ย
Batistuta foi escolhido o melhor jogador da partida, muito merecido.
โอ้แล้วตั้งชื่ออย่างแอกยังไม่ได้มีโอกาสยิงกูเลยสักครั้ง เก็บแต้มฟรีทั้งเงี้ย27ป่ะ800,000แรง800,000ชนะตาเดียวแล้วขึ้นมา200,000ว่ะสุดว่ะแต้ม1,600ต้องขึ้น1,700นะฮะคืนเนี้ย ถ้าส่วน 800,000อะสุดปะล่ะ ไม่มีโอกาสได้ยิงกูเลยคนเมื่อกี้อ่อนจัด